ใหญ่แล้วก็มาพ้อเห็ดละโงกใหญ่บาด
เบิ่งพี่น้องเอ้ยมันคือโพดคือโพด
ให้กลาง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งนำพ่อเต้แน่ออนซ้อนแน่
ดอก บานนี่พ่อเตย
ตัวนี้เบิ่งเบิ่งเพิ่นเบิ่งเบิ่งเพิ่น
นี่ อัน
เฮ้ย
ปาดขาแล้วก็เอาขึ้นมาเบิ่ง
ปาดเลยบ่เท้า
เออปาดไปในดินเออนั่นแหละ
ตัวนี้แกงได้อยู่พี่น้อง
ตัวนี้ ก็สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาว FC ทุกท่านทุกหม่องทุกบอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็เช้าวันที่8สิงหาพ.ศ. 2566พี่น้อง นักล่าเห็ด แม่เตยพ่อเตยป่าเตกกับเขาป่าคือเก่าล่ะพี่น้องในมื้อนี้ ก็ขอสวัสดี FC ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ก็มาลุ้นมาส้มเบิงพี่น้องว่านักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตก สิพ่อสิหมานบอพี่น้องเมื่อวานนี่ก็หมานคือเก่าพี่น้องหมานคือเก่า สำหรับนักล่าเห็ดนี่ จะได้เก็บเห็ดไปทุกหม่องละพี่น้องหม่องละ ดอกสองดอกหม่องละสี่ดอกห้าดอก เพราะว่านักล่าเห็ดนี่หูจุดมันออกเนาะพี่น้อง พี่น้องทางอื่นทางไกลก็ให้ใจเย็นๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเห็ดม่วนเห็ดดอกนี่แถบสิบ่มีเก็บ แถบสิหาเก็บบ่มีพี่น้องปลาแถวไก่ปลาตลาดเห็ด พิกัดกับป่าบ้านน้องเม็ก ตำบลห้วยคา อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าล่ะพี่น้องเขามาในมื้อนี้ บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้อง เลาะอยู่แต่ป่าเดียวๆนี่ล่ะ สิพ่อสิมานบ่มื้อนี้ก็มาลุ้นมาส้มเบิ่งมาบัดนี้เฮ้ย ยังดอกหนึ่งหมองเก็บเมื่อวานนี่ มายามงามๆเลย
อ้าว สวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่คู่คน สวัสดีแต่เช้ามื้อนี้
ยังมีหมานอยู่เนาะ
ก็ยังพอ
ดอกหนึ่ง โอ้งามๆโอโล
ดอกงามๆเลยนี่
บาน เฮ็ดผึ่งขาลายพี่น้อง ยังแต่เสาแน่ทั้งนอกแจงอยู่ในห่มใหม่ในอันนี้กกใหม่ผัดบ่แจง
งามๆ
งามๆเลยบาดนี้
ตูมเฮ็ดตุลุอยู่บ้าน
ยังมีอีกสองบานพี่น้องอยู่ในป่าหกพี่ โอ้ย เว้านำเห็ดเนาะพี่น้อง จักเพิ่นออกจั่งใดแนวใด บ่เป็นหมู่เป็นกลุ่มบัดนี้ มามามา มีดอกหนึ่งนี่ เห็ดผึ้งแดง ผึ้งแดง
มันก็เก็บไปนี่ละ ลุ้นนำกันยาวๆ เด้อ
ยังมา
พี่น้อง
เห็ดผึ้งแดงอยู่เนาะ
พ่อเต้ยสิเต็มตาบ่มื้อนี้ งามๆ
ยังมีให้จิ้มอยู่สองดอกบาดนี้พ่อเต้ย
หมานคือเก่า หมานคือเก่า ลุ้นยาวๆ สิ พ่อเต้ยสิเต็มตาบ่ วานได้สองตาอยู่เด้อ
ยังเห็ดดอกเนาะ
เทิงเห็ดดอกเห็ดรวมล่ะพี่น้อง
เห็ดดอกนี่สิบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่ง
ลงคลิปเห็ดหลักๆ ก่อน มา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  เฒ่าหมานแล้ว เฮาบานหมานแล้วบาน
มาพ้อเห็ดผึ้งขาวบ่เฒ่า
เห็ดผึ้งขาวก่อน เห็ดผึ้งขาว
ยังมาหมานเห็ดผึ้งขาวอยู่เนาะ สองดอก
สองดอกงามๆ โอ้ย งามๆ เลยสองดอก
ยังมีให้เก็บอยู่อ้าว
ยังมีให้เก็บอยู่ เออ
แกงแซ่บแท้เด้อ เห็ดผึ้งขาวนี่
แกงแซ่บแฮง
หวานๆ บาดนี้มามามาเฒ่า มาดูดเห็ดอัน เห็ดผึ้งดำสามดอกพุ้นน่ะ
เออ
อุ้ย สามดอกเรียงเลยพี่น้อง
กำลังงามๆ
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง เอ้ย เป็นแถวเลยบาดนี้ เอ้า
งามๆ เด้อนี่
ตุปุติปิอยู่บาดนี้ ว่าหมานเห็ดผึ้งแต่เช้าแล้วเนาะพ่อเต้ยบาดนี้ ตัวนี้ นอนแน่บ่แน่
หมานแต่เช้ามื้อนี้ เห็ดเผิง รุ่นยาวๆ รุ่นยาวๆ พี่น้อง
นอนแน่บ่แน่ งามๆ เลย
พ่อเต้ยมักแต่ของงามๆ จังซี่ล่ะนี่
มาเกาะเป็นหมู่เป็น
ดำกะย่าแล้ว ดำอันตันอยู่นี่
ดำงามเนาะ เกาะแล้วบ่คือนั่งใส่โลด
เห็ดเผิงเลือด เห็ดเผิงขาลายละ
ดอกปุๆ อยู่ตัวนี้
ยังเห็ดต่ออยู่ละ
กำลังผุนลังโพก็มีละพี่น้อง เห็ดเผิง
เห็ดปีนี้พ่อเต้ยคาดเดาบ่ถืกคือกัน
ออกไปเรื่อยๆ เทื่อละดอกสองดอก บาดนี้มาพ้อเห็ดเผิงขาวเนาะพ่อเต้ย สองดอกอีกแล้ว
เห็นดอกสองดอก
บาน
บานกะย่านะ ว่าแต่เป็นเห็ดเผิง
งามๆ เลย ท้องยังขาวอยู่
บานกะ โอ้ย บานกะแกงแซ่บเอาโลดล่ะ คันว่าเห็ดเผิง
มามามา อีกดอกหนึ่งงามๆ แกงแซ่บสุดยอดแล้วพี่น้องนี่
ประเภทว่าเห็ดเผิงอันแกงแซ่บเอาโลดล่ะ
ว่าแต่อย่าถือคม ขมก็แซ่บเปิ้น
ละโงก ละโงก
ละโงกกำพร้าดอกหนึ่งก็ยังไข่อยู่ มันจุ่ม
เรื่อยๆ เรื่อย
ดอกน้อยๆ ตัวนี้แพ็คคู่พ่อเต้ย
งามๆ งามๆ หมานแล้ว หมานแล้ว หมานอีกแล้ว
หมานเห็ดเผิงขาวแล้วพี่น้องมื้อนี้
เห็ดเผิงขาว เห็ดเผิงขาว
แกงแซ่บ
งาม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 
ๆเห็ดโต่งน้ำฝนพี่น้อง งามงาม
หน้าฝนก็เอา
ก็ยังมีแมงกินเพิ่นอยู่ดอกเขาเอาไปแกงใส่กันล่ะพี่น้อง งามงามเลย
ตรงน้ำฝนโอ้
สามดอกเลย <laughs> มีดก็บ่เข้า <laughs>
คักแฮะ
เอ้ย ยังงามอยู่
คักคักคัก
โอ้ยดอกเป็นดอกหนึ่งพี่น้องมีดอกหนึ่ง
ดอกนี้เพิ่นโอ้ยเสียดายแฮงพี่น้อง
โอ้ย ไปเฮ็ดเสื้อเอาไปเฮ็ดเสื้อเถอะ
เอ้ ยเอาไปเฮ็ดเสื้อหน้าเฮา เบิ่งเบิ่งพี่น้องิ
เบ่งขา
สิเอาไปเฮ็ดเสื้อมาพ้อเพิ่นบาดเฒ่า
ไปใส่ถุงเฮ็ดเสื้อ เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องเบิ่งแหน่
ตัวนี้เบิ่งเบิ่งเพิ่นเบิ่งเบิ่งเพิ่น
อัน
เฮ้ย
ปาดขาแล้วก็เอาขึ้นมาเบิ่ง
ปาดเลยบ่เฒ่า
เออปาดไว้ในดินเออนั่นแหละ
ตัวนี้แกงได้อยู่พี่น้องเอ
ตัวนี้แกงได้
้ ย คักกะโลดปาน
สำคัญกับปากกระตาบาดนี่
จักสิว่าจังไดพี่น้อง
เอองามงาม
โปกไว้ก่อนพี่น้องโปกไว้ก่อน
ตัวนี้ก็เอาไปเฮ็ดเสื้อ
ตัวนี้หาถุงใส่เฒ่า
แม่นไปเฮ็ดเสื้อ
เฮ็ดเสื้อเฮ็ดเสื้อ
มานแล้วมานแล้ว พ่อเตยมันคือโพดคือโพดแท้พ่อเตย ดอกเห็ดนี่ ดอกเห็ดดอกเห็ด
เอาไว้เก็บเห็ดเผิ่งเขาใหญ่ออกก่อนเฒ่า ไว้เฮ็ดเสื้อเด้อพี่น้องนี่
วางหันละเดี๋ยวจังขอหาถุงใส่เฮามา
สองดอกสองดอกพุ่น
มาพ้อเห็ดเผิ่งเขาใหญ่แล้วก็มาพ้อเห็ดละโงกใหญ่อีกบาดนี้
ไว้เฮ็ดเสื้อเด้อนี่ อ้าวมาพ้อเพิ่นบาดเฒ่า
มาพ้อของใหญ่ๆอุ้ย
พ้อเห็ดเผิ่งใหญ่แล้วก็มาพ้อเห็ดละโงกใหญ่บาด
เบิ่งพี่น้องเอ้ยมันคือโพดคือโพด
ให้จัง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งนำพ่อเต้แหน่ออนซ้อนแหน่
ดอก
เฮ้ย
มีแต่ดอกใหญ่ยักษ์เลยเนาะมื้อนี้อะ โหแต่ของใหญ่ๆเลยมื้อนี้
จังซี่แหมมันจังแม่น
สุดยอด
คันพ่อจังซี่เอ้ยบ่อยากสาธยายเลย
พ่อเตย
พ่อเต้ยเห็นแต่ว่าอันละไข่มันปกไว้ไข่อยู่มันหลอดเขา
พ่อเตยฟ้อนอ้อมก่อนแล้วได้จักสาวนี่ สิถ่ายลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยมาโพดแท้ละหึ
เห็ดละโงกเหลืองเนาะมันดอกใหญ่แห้งตาอ่อนซ้อนอุ้ย ไปแกงแซ่บๆเอ้ย
อลังการอีหลีเด้อคันปานนี้
พ้อเห็ดเผิ่งใหญ่แล้วก็มาพ้อเห็ดละโงกใหญ่บาด มีแต่ของใหญ่ๆยักษ์เลยมัน
มีแต่ของใหญ่เลยมื้อนี้
อุ้ย
พ่อเต้ยมักของใหญ่ๆ
มาหลีบ้านสองบ้านพ่อเตยบ้านก็เอาบ้านละ ไปปิ้งป่นเฮา แซ่บๆ บานงาม แมงบงกือก็กินไปครึ่งหนึงคนละครึ่งคนละครึ่ง
เอาแบ่งกันกินแบ่งกันกิน
มามาขอของงามละบัดพ่อเตย
งามคือเก่า
เฮ็ดตุปุอยู่บ้าน
มักงามอยู่บ่นี่
ยังมีหมานคือเก่าเนาะพ่อเตยแต่เช้าๆโอ้เฮ็ดผึ่งขาวแม่
หมานคือเก่าล่ะพ่อเตย งาม
สุดยอดมีให้เล่มอยู่เนาะเฒ่า
ตุปุตุปุตุปุ
เฮ็ดผึ่งแดง
หมานอีกแล้วหมานอีกแล้วพ่อเตยหมานอีกแล้ว
มื้อนี้มาหมานเฮ็ดผึ่งเนาะยังได้เก็บ ไปเรื่อยๆอยู่สู่หม่องอยู่หม่องละดอกสองดอก
มามามาเถามา
พออีกแล้วบาน หมานอีกแล้วค่ะนกยูงบาน
เอา เก็บไปเก็บมาก็สิเต็มตาแล้วเด้อนี่
หมู่เพิ่นมาดุดในป่าพี่บานนี่พ่อเตยเอ้ย ขานกยูง
หมานหมานละละหมานคือเก่าละละ
บาน หมานอีกแล้วละพี่น้องหมานอีกแล้วหมานอีกแล้วเฮ็ดผึ่งแดงข้ามบ่
โอ้ยเฮ็ดผึ่งแดงข้ามขายาวๆงามๆคือเก่า
ผึ่งแดงข้าม งามๆ เอ้ยบาน
พอของงามอีกแล้วละ
สุดยอดเลยบาน
ออกอยู่ใกล้ๆหญ้าคบเปล่าพ่อเตยกับใบค่อยๆแน่
ขานกยูงขานกยูง งามงาม เอ้ยเนาะพอเตยพูดดอกหนึ่ง <laughs> ในเงาใหม่คุณพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งใจพี่น้องเบิ่ง อุ้ยดอกนี่ก็สุดยอดเลยนี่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 
เบิ่ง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 เปิดเบิ่งปะ
เปิดนะ <laughs> พอเตยเพิ่นบ่เห็น
ค่อยๆเปิด
โอ้ยดอกเห็ดผึ่งขาว
ของงามเพิ่นอยู่นี่ตัวนี่
สุดยอดสุดยอดเก็บบัดนี้พ่อเตยอุ้ย
คันงามๆจังสิมันก็เก็บอุ่นใจอยู่
เอ้ย
เติด
ลูกสาวข่อยห้องกากากมองนี่แล้วเพิ่นม่วนเก็บเป็นหมู่
จุด
งาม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 
พี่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 
อันนี้ดอกนี่ สองดอกแพ็คคู่บาทนี่
มากันเป็นคู่เป็นทีม
ว้าย อุ้ยแกงแสบเถอะเด้อ
งามๆเลย
มือแกงแสบๆเลยเฮ็ดผึ่งขาวนี่
มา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 เท้ามามา
เฮ็ดหยังบาดนี่
เห็ดผึ่งขาวคือเก่า
โอ้มันดอกมันใหญ่เนาะกำลังตุปุ
ดอกกำลังสุปุอยู่นี่
เอ้าอยู่ในหกหกกะ มนรุดไป อุ้ยสองดอกคุณเต้นน่ะ
ท้องดอกงามๆ
กำลังพอดีเสียบๆยำปุดๆละนี่
ดอกละค่ำละค่ำละค่ำ
อุ้ยเบิ่งในตาพี่น้อง มีแต่ของใหญ่ๆเด้อมื้อนี้
มื้อนี้มีแต่ของ
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
งามๆสวย
ดูดเขามาพอเฮ็ดผึ่งแดงเนาะพอเตย
ๆเท่านั้น
อุ้ยดอกแม่ มื้อนี้หมานก็หมานแต่งามๆเด้อพี่น้องมีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆงามๆสำนะ
มื้อนี้พ่อเตยมักแต่ของงามๆเลยล่ะพ่อเตย ของบ่งามบ่มัก
สุดยอดเลยมื้อนี้อ้าวนี่หน่อยก็ยังมีอยู่เด้อบานพอเตย
น้อยก็เอาคือเก่าคันจังสิพอดีคำหนึ่ง
เอ้ยเสียบๆเลยเฮ็ดผึ่งแดงข้ามพี่น้อง งามๆปานใดก็บ่หม่ม หกปานใดก็บ่วิด
หมานคือเก่าหมานคือเก่า งามๆยังองตรงอยู่
เฮ็ด โอ้
สวยๆงามๆอยู่
แกงแซ่บๆแล้วซ้ำนี่มาเบิ่งแหน่นี่เฒ่า เบิ่งแหน่ล่ะพุ่นน่ะ
ปืนกล
เฮ้ยเบิ่งแหน่ เฮ็ดสวยงามลูกเจ้าพี่ดอกหนึ่ง อุ้ย
จังสี่เตี้ยพอเตยมาก ของตูอุติอีนี่
ปืนกล
มาก
<laughs> พ่อเตยเพิ่นว่าปืนกลเพิ่นว่า
ปืนกลตัวโหโปโปเนี่ย
โอ้ย ลูกสาวใส่ซื้อให้อย่างสวยงามเฮ็ดสวยงามพอว่าปืนกลละว่าซั่น เว้าหยังก็เว้าคือคักเนาะ งามๆเลยพ่อเตยบัดนี้
มักเนี่ยงามๆเนี่ยคุกเข่าซะกันจักบาท
ดอกอูตุอุย้วยอุ้ย
มันละถือใจผู้เตยอโลดเลยคันดอกจังซี่
มีแต่ดอกงามๆพ่อเตยย่างมากเกือบเตะ
หมานอีกแล้วละหมานอีกคือเก่าแดงๆหมานคือเก่า
อยู่ข้างทาง
ของแดงๆนี่ จังซี่ที่มักแฮง
งามๆเลยมีในตาแล้วล่ะพี่น้อง
งามงามงามมา
หมานไปเรื่อยๆ
หมานคือเก่าล่ะพ่อเตยนี่
อีกดอกงามๆ
มาพอและละตับ1 บาทตับน้อยๆว่าบ่แม่นตับพี่น้องน้ำอ้อย
น้ำอ้อย
เบื้องหลังเพิ่นว่าแต่ตับ โทษที่พี่น้อง
ตับของแท้แล้วบ่ มาพอตับของแท้ตับ
อ้าว พ่อตับของแท้นะพี่น้อง บางหันว่าแม่นตับบ่แม่นโทษที่เด้อ พ่อเตยล่ำผิดแล้วนะบางหันโทษโทษโทษนี่จังแม่นตับบานนี่ โทษเด้อพี่น้องโทษที่เด้อ ตัวนี้ยังแม่นตับแท้ ล่ำผิดแล้วนะบางหันนี่
มายามก็ยังมีให้เก็บอีกอยู่พ่อเตย
มุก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 จากถีมันคืออยู่นี่
มีแต่ดอกงามๆเนาะ
กันจากสีมันคืออยู่เลยนี่
เมื่อวานก็บ่เห็นไข่ดีละละมา เห็นจังสิงามๆ
สวยๆงามๆ
ดอกใหญ่ๆตุกปุกติกปิกอยู่คือเก่า
พอแต่มากตุกปุกติปิกจากสีน้ำเก่งเก่งเย็บมวน
ตาใบใหม่ อันมันอยู่เลิกเนาะไข่เพิ่นอยู่เลิกเลยนี่
เลิกเลิก ฝังเลิก
แสดงว่ามันแนมบ่เห็นฟังเลิก
ฝังเลิกเลิก
พุ่นน่ะ ดอกใหญ่ดอกงามคัก ยังได้เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องเฮ็ดผึ่งเฮ็ดละโงกก็ได้หมานไปเรื่อย น้องพอเตย ดอกแม่
ดอกงานเข้าอีกแล้ว
มันคือคักแท้ล่ะฮะ
เป็นจุ่มเลย้บาดนั่น
โอ ยงามๆเลย
อู้พี่ไข่
ไข่เพิ่นบ่นั่น
อุ้ยไข่หน่อยไข่หน่อย
อย่าไปเคลียร์แห้งเลยต
เอากินมาแต่ตูมันแต่ก่อนอื่นพอกันไหม
ิ อย่าไปเคลียร์ออกแป้นปานใดยังไปเคลียร์อยู่เนาะพี่น้อง เอ้ย มื้ออื่นเฮาก็มายามอีก
อื่นพอกันไหมคือเก่าหั่นละ
อู้ยงามๆเลยสูบลูบกลุ่มเดียว
เฮ้ย จังสีแม่ โอ้เหลี่ยมม่องม่อง
ยังมีให้เก็บอยู่พี่น้องก็ยังมีให้เก็บอยู่เฮ็ดละโงกนี่ เฮ็ดละโงกเฮ็ดดอกแต่ว่าห่างๆเนาะพ่อเตย
เออห่างอยู่หันเบิ่งในตาพ่อเตยพี่
ห่างอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้เฮ็ดลัก
อย่าเพิ่งหายเด้อว่าเฮ็ดบอกคือที่เต็มตาอีกอะบ่พ่อเตยสิว่าหายอีกซะ
เฮ็ดหยังบานคือเคลียร์งอมๆ
หยอกนี่คือแม่น
โอ้
ลูกพี่เพิ่นดูดคือ
เฮ็ดผึ่งขาว
เอ้ยเพิ่งขาวพี่น้องเอ้ยเพิ่งขาว
ผึ่งขาวผึ่งไข่
หมานคือเก่าล่ะพ่อเตยเต็มตาคือเก่า
โอ้ตัวนี้เพิ่นอยาก
เออ
บานอยากไปทางโมแมนแน่ตะแกงใดคือเก่าแล้วนั่น
โอ้ ว้ายอันนี้จะอ๋อเพิ่นนี่
เออแม่งจอเพิ่นอันนี้
แม่งจอเพิ่นดอก
ไปแกงพอดีละพ่อเตย
เพิ่นยังดีอยู่
ดอกยังงาม วันนี้ล่ะคะเป็นเชื่อค่ะก็สรุปคลิปเนาะค่ะเนาะ ในเสาร์วันที่8 สิงหาค.ศ. 2566พี่น้อง นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกกับเขาป่าคือเก่าพี่น้องมาทุกมื้อ มาหาคลิป เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งงามๆ เขามาแต่ป่าน้องเมกป่าเดียวแหละพี่น้องเฮ็ดละโงกนี่ยังมีให้เก็บอยู่พี่น้อง หมู่ดอกใหญ่ๆมื้อเช้านี่ก็อยู่ในก้นกระตาพุ่นละพี่น้องอยู่ทางใต้หมู่ ได้เก็บไปเรื่อยๆสู่หมองสู่บอน
พอเตยพอส้นจกขึ้นมาไว้ให้รุมละ
<laughs> แม่เตยก็เก็บเฮ็ดก็ตามคลิปละพี่น้องตัวเก็บรุ่นก็เอาไว้เทิงตัวเก็บก่อนก็อยู่ลุ่ม ส่วนกระตานี่จะเป็นเห็ดดอกคือเก่าละพี่น้องเห็ดดอก เห็ดแดงน้อยพี่น้องกระตานี่แม่เตยก็เก็บเอาม้วนดอกงามเพิ่น บ่เก็บก็เสียดายตัวนี้เป็นเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งขาวก็ได้หลายเนาะพ่อเตยมื้อนี้
หลายมื้อนี้ได้หลาย
ผึ่งขาวก็ได้หลายมีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆพี่น้องได้เก็บไปเรื่อยๆเห็ดผึ่งก็ได้ สำหรับมื้อนี้ก็หมานคือเก่าล่ะพี่น้อง สำหรับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกก็ได้
เต็มตาคือเก่า
เต็มกระตาคือเก่าหมานคือเก่าคือทุกมื้อพ่อเตยแม่เตยนี่หูหมองหูบอนพี่น้อง ผู้อยู่ทางไกลก็ใจเย็นๆเด้อ เห็ดมันออกห่าง คือแม่เต้ยพ่อเต้ยก็ฮู้หม่องเพิ่นออก แม่เต้ยก็ได้ทุกมื้อละ หมานทุกมื้อ ใจเย็นๆ พี่น้องอยู่ทางไกลก็ได้ เพราะว่าพวกแม่ค้าก็บ่มีเห็ดขายเนาะ พวกหาเห็ดขาย แทบสิบ่มีเห็ดขาย แทบสิบ่ได้ขายเลยเนาะพี่น้อง แล้วแต่ผู้สิได้สิหมาน ค่ะ สุดท้ายนี่ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกนำแหน่เด้อจ้า ขอสวัสดีจ้า